สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนงนุชเลืองจำหลัดกลุ่มผ้าบาลายพันปีสีกลีบบัว วันนี้จะมาเสนอผ้าฝ้ายลายอัตลักษณ์ คือลายโซ่รักบาลายค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันนางเพ็ญทรงประโคนสมาชิกกลุ่มทอผ้าบารายพันปีสีกลีบบัว ความเป็นอัตลักษณ์ของเราเนื่องจากหมู่บ้านเรามีปราสาทหินเมืองต่ำแล้วเลยทำให้เราคิดค้นเป็นผ้าสีกลีบบัว แล้วก็คิดค้นเป็นลายโซ่รักบาราย ซึ่ง เป็นโซ่คล้องใจอุ่นใครได้สวมใส่อุ่นทั้งกายอุ่นทั้งใจค่ะ โซ่รักบารายเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่มั่นคง โซ่คือประตูและระเบียงคดทั้งสี่ด้าน ที่เชื่อมกันของปราสาทเมืองต่ำหมายถึงการประสานความรัก ความสามัคคี ความร่วมมือจากอดีตสู่ปัจจุบันสานอนาคต บารายคือสระน้ำขนาดใหญ่ที่ขุดขึ้น เพื่อให้ประชาชนได้ใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันและเพื่อการชลประทาน หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ความสงบร่มเย็นและเป็นประโยชน์ ดังนั้นโซ่รักบารายหมายถึงความรัก ความสามัคคี ความร่วมมือที่สร้างความอุดมสมบูรณ์พลังแห่งความสุข สงบร่มเย็น
ค่ะวัตถุดิบของกลุ่มเราก็คือฝ้ายสีขาว ที่เราเตรียมไว้แล้วก็นำเราจะย้อมด้วยครั่งเรานำครั่งมาแช่น้ำให้สีครั่งออกเป็นสีแดงๆแล้วเรานำน้ำที่เราแช่แล้ว เอามาต้ม แล้วย้อมด้วยฝ้ายแล้วมันจะออกมาเป็นสีกลีบบัวค่ะ แล้วพอฝ้ายเราย้อมเสร็จเราก็จะมาตากในที่ห่มที่ร่มให้ ฝ้ายมันแห้ง ค่ะพอฝ้ายแห้งเสร็จเราก็เตรียมเอามาทำทางยืนเพื่อเตรียมที่จะทอต่อไปค่ะ แล้วก็เตรียมลายโซ่ไว้ ที่เรามัดหมี่เสร็จแล้วนะคะ มัดหมี่ลายโซ่เสร็จแล้วแล้วก็มาทอมันก็จะออกมาเป็น สีประมาณนี้ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ผ้าตัวนี้ หน้ากว้าง1 เมตรยาว2 เมตรตัดเสื้อได้1ตัวค่ะแล้วเราก็จะเอามาแปรรูปอย่างตัวนี้เป็นผ้าลายโซ่ด้านหน้าก็อยู่ที่ตัว 1,600 บาทค่ะและเสื้อผู้หญิงก็อยู่ที่ตัว 1,400 บาทค่ะ แนวทางการพัฒนา 1. พัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้ทันสมัย 2. เพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่ายและแปรรูปออนไลน์ให้มากขึ้น 3. เพิ่มสมาชิกในกลุ่มให้สามารถผลิตสินค้าได้ทันท่วงทีกับความต้องการของลูกค้า